อยากมีเงินเก็บแต่เก็บไม่ได้เลย มาเป็นสมาชิกสหกรณ์ มีเงินออม แถมได้ปันผลด้วยนะ คุณสมบัติสมาชิก เป็นผู้บรรลุนิติภาวะ และเป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำ สังกัด หรือในกำกับของกระทรวงอุตสาหกรรม สิทธิของสมาชิก ได้รับบริการ ถือหุ้น ฝากเงิน ให้เงินกู้ เข้าร่วมประชุม หรือสิทธิอื่น ๆ ตามระเบียบข้อบังคับ การสมัครสมาชิก ยื่นใบสมัครตามแบบที่สหกรณ์กำหนด ค่าแรกเข้า 100 บาท ลาออกแล้วสมัครใหม่ 200 บาท การถือหุ้น สมาชิกทุกคนต้องชำระค่าหุ้นรายเดือน เงินเดือนไม่เกิน 10,000 ถือหุ้น 500 บาท เงินเดือนเกินกว่า 10,000 ถือหุ้น 600 บาท เป็นสมาชิกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป สามารถขอหุ้นเพิ่มได้แต่ไม่เกิน 1,000 บาท สวัสดิการสมาชิก สมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงิน 15,000 บาทถึง 40,000 บาท ครอบครัวเสียชีวิตจะได้รับเงิน 3,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลกรณีเป็นผู้ป่วยใน 1,000 บาทต่อปี มงคลสมรส 2,000 บาท ทุนการศึกษาบุตร 4,000 บาท ขอเชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงอุตสาหกรรม จำกัด ออมมั่นคง ลงทุนมั่นใจ สวัสดิการครบครัน สิทธิประโยชน์มากมายที่คุณไม่ควรพลาด สมัครเลยวันนี้ สร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงไปด้วยกัน